สวัสดีครับพี่น้องครับ ตอนนี้กำลังเตรียม รถครับจะเดินทางไปที่อุบลราชธานี ขี่รถไปเบิ่ง โดมยังไม่ได้กันครับ เฮ็ดเอียงกัน หลังจากที่ พระเอก วัดดีทะลุทลายเลยครับยอดวิวป๊าดถ่ายเสานี่ไหม ข่อยก็เลยยาวขี่เก้าอี้มาหาถ่ายเสาเขานี่แหละ
เป็นไงล่ะใครไปล่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับเอ้า
สวัสดีค่ะ
ไปบ่มีเบียกว่ากันไปเก็บเห็ด
ป๊าดชีทอดไม่เท่าเลยบัดนี้
เสียงพอยุติ
แล้วมักคักได้เลยเฮ็ดอัน
เห็ดละโงกเอาอยู่บ้านห้องหลายได้อล่ะเดี๋ยวนี้
ชื่อ
พี่ลุงพี่ลุงว่า
เขาจะเก็บอยู่นี่ไหม
หมูซีเนี่ยซีไก่แล้วก็บ่สะอ่อนเท่าเห็ดวะ
เขาจะเก็บอยู่อันอยู่อันภาคเครื่องนี่ไหม
อืม
ซุ้มอยู่บ้านมาเก็บแถวสาบันสามพันตานี่ไหม
ครับ
หูจะโศกผ้าไปนะไปยัง
มันสีร่อง มันสีร่องแถวตัดตูนมู่นี่
อันพี่ลุงว่าสวัสดีพอยุทธเด้อ
โอ้เห็ดเห็ดชัยภูมิดินี่
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
อ๋ออันนี้เฮ็ดว่าปี
บ่นี่เห็นว่าปีนี่ไหมนี่ไหม
ว่าปี
นั่นเนี่ยเขาไปเก็บผมมาท่านเปลี่ยนสุดอยู่นี่
อืม
นายห่างมาหรอพี่คนว่า
โอ้ เมียนครับ
ห่างหนูป่ะครับ
ในห่างหนูโว้ยศิลปินได้ค่ายแขกหลอดพุ่นเลยเว้ยพอเราเป็นได้ละเมีย
ผู้ใดผู้ใดมิตรถามมาว่ากินหอดแตอียันเหรอพะนะ
เราทรงลงเซงเลงเราเลยล่ามาเนี่ย
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวยี่ได้พ่อกันแล้วครับมืออื่นมืออื่น
เออมื้อ
พ่อเจียยัน
มื้อเจอกันแท้ครับเจยันมิวสิกอ่อนทั่ว
กลับมาแล้วเป็นไดเนี่ยแล้ว
แล้ว
ไม่จะไม่เสียหรอก
เราก็นอนได้อยู่นั่นดีถุงก็กำเกลือมาใส่ให้หน่อยเกลือในถุงปุ๋ยนะ
เขาไปพ่อหมอแล้วอันเอื้อกอ้ากเอื้อกอ้ากกับบ่เป็น
เป็นอยู่แต่ว่าเป็นห่างๆบัดนี้ตื่นขึ้นมาเราได้อัน
อืม
เป็นหลงๆเลงๆแหม
สวัสดีค่ะเสียนนท์พ่อยุทธ
อืม สวัสดีครับสวัสดีครับผมเดี๋ยวมื้อเลี้ยงพ่อกันอยู่อุบลพี่น้อง
ไปปัวบ้าติ ไม่ยินหนุ่ย
เห็นบ่ถุง
เออ
ถามว่า
ปุ๋ย
เออเจยันนี่ไปหาอยู่อุบล
เออ
เออเดี๋ยวผมจะไป
ไม่ยินหนุ่ยถามว่าพวกลูกบ่ได้ไปอุบลเตียบ่เขาบ่ได้เป็นบ้าเขาว่าจังซี่
<laughs> โอ้รถนั่น ฟาดห้องนอนข่อยคือว่า
ว่าง
งามกระดอกกระเดียแท้พุ่นมี ปืด ไอ้หนุ่ยเนี่ยเป็นคนเฮ็ดเนี่ย
แม่นครับ
ป๊าด
คุ้มงานคุ้มงาน มันบ่คุ้มบ่แล้วหรอก นี่เป็นเฮ็ดหัว
เห็นบ่
คุ้มงานนี่เลย
อู้ฝ้าหลุมอ่ะ
เจ้าวะ เจ้าวะ ใหญ่น้ำหัวทั้งเทิงเด้อทั้งหลังคาเห็นบ่ห้อยต่อ ที่ไหลใส่ฟ้าเนี่ย เฮ็ดจะได้ก็ได้ยังไงน้ำสาดเข้าข้างใน คันฝนตกฟ้าเอาลงเลย
ครับ อืม
เห็นบ่ห้อยต่อนี่ไหลใส่ห้อยต่อไหลใส่ฟ้าเสียหมดเลย แต่บ่อยากให้หลังคาอีก
อ่าเจออันนี้งามอีหลีวะ อันเอี่ยมห้องนี่ไหม
งามบ่
งาม
ผมว่าสุดยอดว่ะ
เนาะ
เนี่ย สุดยอดที่ดีว่ะ
เศร้าปะเจ้าเศร้าผมว่าย้ำนั่นน่ะ
เท่านี้เห็นว่าก็ได้
ฮะ
กันงานเล็งๆจักสิบงานยี่สิบงานต่อกันไงเช้าเนี้ย
อืม
เปิดเก็บมือละขึ้นละสามร้อยชั่วข้าวจังซี่ก็ได้ตัว
แมน
เห็นว่า
แมน
ผมว่าสิมีหลายครูมาเซาอยู่ดิ
เจ้าผู้เดียวแต่ว่าหักหลายหลายคู่ เจ๊เรื่องไหน
หลายครูสิมาเซาอยู่ในวง
สิ สิ เจ้ากับคู่เดียวนี่แหละวะที่
หมายถึงว่าเปิดห้องสิว่าติดต่อนำ
เนาะ
เสี่ยนนท์จังซี่นะเสี่ยนนท์เออชั่วคราว
ชั่วคราว เออ
ทางขึ้นบ่คือดอกเจ้าก็สินอนแม่นบ่ล่ะเจ้าก็สิเชื่อเรือนยามคืน
แมน บ่ โอ
อ่าโอ้ยดีดีกว่าตามจริงฝ้าเอาเจ้าก็เห็นว่าเขาใส่เหล็กเฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดอะไรมันฝ้า
้ฝ่าหลุมไหม แมนแมน
มีแต่ซี่ไล่มีแต่แก่แม่นบ่
มีสีไร แมน
อันนี้ใส่เหล็กบ่รู้มันธรรมดากันมันในบ่เนี่ยบ่มีเขาขี้สนิมบ่เนี่ย
เออ
มันธรรมดาเลยเนี่ย อย่างนี้เด้อฟัง
สุดยอดดีเลย
เมียนนาถาวรจองลงไป
เออ
เออ
เข้ากันดีโพดพูดเลยไหม
ดีโพดหมดแล้วเกินงบ ตามจริงฝ้าสิเฮ็ดอยู่พันสองพันอันนี้มันแปะหมื่น
อืม <laughs> ถ้าได้ก็ได้เบิดมาแต่งามบ่เรามันก็ดีไหมแข็งแรงไหม
เรื่องใส่วัสดุดีโพด ดีแม่น
จะเอาสีลายมาใส่รถเราเลียนนี่สิติ
เราคิดถึงแล้ว
แต่ขนาดเขาเอาอยู่บ้านได้ซื้อเนี่ยบ่มีรถบ่ได้โยกได้เยอะเนี่ย
มันยังหยวดอยู่แม่นบ่
มันก็ยังหยดเนาะ
เอออันนี้สมมติว่าใส่ซีไล่แม่นบ่ขี่ทางไปจังได๋จังร้อย สองร้อยโลไปทางแบบมีคลื่นมีหยัง
แม่น
บัดทั่วไปฮ้อนฟ้ากองกินเพ่งยุบไปเฮ็ดอะไรมาเนี่ย
<laughs> ปาด สุดยอดสุดยอดเลยครับ ไปบอกแล้วปาดอำนาจที่ธรรมดาซะที่ไหนล่ะ
มันธรรมดาเนี่ยมันบอก
พื้นกับปูลามิเนตอย่างดี ป่ะดีใช่ปะ สุดยอดเลย
ตามจริงผมว่าเฮ็ดฟ้าเขาก็ยังสู่ด้วยกันไปพุ่น หน้าต่างเฮ็ดบ่ก่อน
ว่าเฮ็ดดอกใส่ใส่แต่ตัวดูดอากาศ
บ่เฮ็ดหน้าต่างกับพัดลมดูดอากาศก็ได้มันจึงมีอากาศ
ครับ เพราะว่าย้ำย้ำหมู่เว้นเขาบ่ได้อยู่ในนี่อยู่แล้วล่ะ
แม่น
ครับพอย้ำเว้นก็เดินทางไปฮอดงานก็ใส่แต่พุ่นละช่วง
ช่วงครับ ยามคืน
ช่วงห้าหกทุ่มหกทุ่มหลังหกทุ่มพุ่นละไป
บ่แม่นคันแม่นงานเจ้าภาพเจ้าไปฮอดแล้วเจ้าก็ไปหาหม่องเสียบอยู่หน้างานเลยก็ได้เด้
ครับ
หาเสียบสายไฟง่ายๆไว้จักหน่อยเสียบนอนเลยก็ได้
ครับ
ไปถึงว่าบางเทื่อไปฮอดสี่ห้าโมงเช้าจังซี้ หาหม่องเสียบเลย
สุดยอดเฮ็ดห้องน้ำมันไม่ได้บ่เนี่ย
ปลาเทียบของน้ำมันนำบ่ซั่น
ป๋าอำนาจว่า เจาะเป็นผงไว้ท่านว่าก็นั่งแล้วก็บุ๋มลงไตแล้วท่านว่า
เอาเป็นผมไว้ โอ้ยสบายพูดเลย เอาข้างนั้นซะซั่นคือบ่เอาข้างนั้นโลด
เซ่
นั่นน่ะ
บอกไม่ได้ขี่ไปหลายคันเนาะ
โอ้
โอ้ยกำลังใจกันนั่งอยู่นี่บ่ได้เอ้ยสวัสดีครับกำลังใจไอ้หนุ่ย กำลังใจกัน นี่ครับ เอาที่ไปอุบลกันพี่น้องครับเบื้องห้องดูพ่อเบื้องเนี้ย ดีไรมั้งวะ
โอ้ยกันอำนาจขันบ่นั่นเราบ่ให้ผ่านมือดิ
เบื้องฟ้าดูคนน่ะ ฟ้า
ก็ป้าว่าให้ใส่ซีไลก็บ่ใส่เนาะ
ใส่บ่ได้รถตกหลุมตกเลยก็มันนี่ หยดเบิดนั่น
นั่นมืออื่นเอาอ่อน มืออื่นเอาอ่อนน้ำมันเครื่องมาให้จักหาลิตรเด้อน้ำมันคือบกหลายเด้อ
ไปพี่น้องพ่อกันอยู่อุบลครับ
ท้ายคลิปนี้ครับนุ่มโจขอฝากงานกันแล้วกัน ยี่สิบสาม กรกฎาคมนี้ครับ พบกับลำเพลินออนไลน์ลำเพลินเขาพับ ที่ร้าน Night Station อุบลครับพี่น้องครับ บัตรในราคา หนึ่งร้อยสิบเก้า บาทเท่านั้น สาวน้อยเพชรบ้านแพงมินิคอนเสิร์ตปะทะศิลปินที่กำลังมาแรงในขณะนี้ครับ เมกอภิสิทธิ์เจ้าของมันเวงพอกกระเทินครับ พร้อมกับอาจารย์ปีชาปัดไพ่ครับเทพแองกีตาร์แล้วก็เพลงดังหลายๆผลงานเพลงครับ ซื้อบัตรจองตั๋วได้เลยครับพี่น้องครับลำเพื่อนออนไลน์เงื่อนไขเดิมบัญชีเดิมครับหนึ่งร้อยสิบเก้า บาทเด้อพี่น้องเด้อ ซื้อบัตรจองตั๋วทักมาที่สาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนเพจเลยครับพี่น้องครับมาหมองส่งข้อความนี่เดี๋ยวแอดมินสิจัดการครับหนึ่งร้อยสิบเก้า บาทกับไร้นี้ครับ หนึ่งร้อยสิบเก้า บาทวันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคมนี้ครับพี่น้องครับลำเพลินเข้าผับปะทะซุปตาปะทะซุปตาครับพี่น้องครับขอบคุณทุกกำลังใจครับอย่าลืมซื้อบัตรจองตั๋วเด้อพี่น้องเด้อ